สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบผมเฟิร์สนะครับ ก็ ตอนแรกจะไม่ทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ามีน้องคนหนึ่งเขา comment ไว้ว่า พี่ครับสอนดาวน์โหลด Driver ของเมาส์ตัวนี้หน่อยนะครับ ก็ อ่ะก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าได้มา ทำคลิป เล่าความรู้สึกหลังใช้งานแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปอ่า first first impression แล้วก็การ unbox ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ สิบ ปัจจัยเนาะ นะครับโอเค ก็ใน สิบ ปัจจัยนั้นอ่ะมันก็จะประกอบไปด้วยความคิดเห็นส่วนตัวในการจับครั้งแรกเนาะแต่ว่าอันนี้จะเอามาเล่าในส่วนของ หลังการใช้งานจริง จากความคิดเห็นของผมเองอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างจากคลิปที่แล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้เองนะครับผม โอเคก็ ก่อนอื่น ต้องบอกกันว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ทรง ergonomic นะครับทรงมือขวานั่นเอง นี่เห็นไหมเป็นทรงมือขวา นะครับ มันจะไม่ได้เป็นทรงสมมาตรทรง balance นะแต่ว่า อันนี้ ก็อ่ะโอเครู้กันว่าอันนี้เป็นเมาส์ทรง ergonomic ทรงสมมาตรนั่นเองนะครับโอเคก็อ่ะเรามาเข้าสู่สิบปัจจัยกันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผม เปิดนี่นี่ไปหนึ่ง อ่ะสิบปัจจัยผมจะพูดแค่ในส่วนของอ่า รูปทรงของเมาส์แล้วก็เรื่องของ layout ปุ่มแล้วก็เรื่อง feet นะครับผมส่วนในเรื่องของเซนเซอร์สวิตช์แล้วก็เทคโนโลยีอันนี้ผมให้ผ่านหมดไม่มีปัญหาอะไรก็วันนี้เราจะมาคุยกันแค่เรื่องของรูปทรงของเมาส์อ่า layout ปุ่มแล้วก็เรื่องของ feet นั่นเองนะครับโอเค ก็มาที่ เรื่องของรูปทรงก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของรูปทรงของเมาส์เนี่ยก็ เป็นทรง ergonomic ทรงเมาส์มือขวาไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความ ฝืนในการจับหรืออะไรมากสักเท่าไหร่เพราะว่าปกติผมก็เป็นคนจับ palm grip กับ claw grip อยู่แล้วนะครับผมอ่ะ ในส่วนของ อ่า palm grip ก่อนแล้วกันผมเป็นคนที่จับ palm grip มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับผมแต่พอได้จับเมาส์ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าตัว ตัว Superlight เนี่ย Superlight จะให้ feel ที่ดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่เมาส์มันมีความยาวกว่าเจ้าตัว อาร์ วัน ตัวนี้นะครับผมซึ่ง เจ้า อาร์ วัน ตัวนี้เนี่ยจะสั้นกว่า Superlight เนาะแล้วมือผมเป็นคนที่มือไซส์ สิบ สิบเก้า นะครับผมก็ จับ palm grip สำหรับเมาส์ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามัน มันมันมันสั้นไปหน่อยนะครับเลยต้องมาจับ claw grip แทนเนาะ หลักๆก็จะเอาไว้เล่น Valorant นะครับผมใช้ควบคู่ไปกับเจ้า Sora นะครับเวลาเล่น Valorant เนาะแต่ว่า เวลาเล่น Valo เนี่ยผมก็จะใช้สองเมาส์สลับนี้ก็ไป ถ้าวันไหนอยากจริงจังก็ใช้ Sora วันไหนอยาก relax ก็ อาร์ วัน นะครับผม โอเค สำหรับรูปทรงเมาส์อันนี้ผม ให้ความคิดเห็นว่าคนที่มือมือสั้นกว่าผมอะ่ะผมเป็นคนที่มือยาว สิบเก้า กว้าง สิบ นะครับผมจับแบบ palm grip ก็มันค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะก็คือแบบค่อนข้างที่จะ ยาวนิ้วนิ้วมันเลยเลยปุ่มอ่ะเออเห็นไหมมันเลยปุ่ม มันเลยทำให้ผมต้องเปลี่ยนมาจับเป็น claw grip แทนมาถึงจะ firm โอเคกำลังดีครับ ส่วนการจับ claw grip ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้อง เอ่อเกร็งมือขนาดนั้นมันเป็นแบบ relax claw ครับ มันจับสบายไม่ ไม่ต้องมาแบบโฟกัสเท่าตัว ตัว Sora เนาะเพราะว่า Sora นี่มันเป็นเมาส์สั้นแล้วก็ตูดโด่งนะ เป็นแบบ hard claw grip นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ relax claw หน่อยนะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ใครที่มือสั้นกว่าผมแล้วชอบจับ palm grip ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเหมาะเลยแหละ ส่วนใครที่ เอ่อมือไซส์พอๆกับผมจับ palm grip ไม่ถนัดก็ลองจับ claw grip ดูครับ เป็น relax claw เนาะโอเคก็ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ในสองรูปทรงนะ ในส่วนต่อมาส่วนของ layout ปุ่ม layout ปุ่มช่วงแรกผม ไม่ค่อยถนัด กับการเลื่อน scroll wheel ตรงนี้เลย เนื่องจาก ผมเป็นคนที่ชอบให้ scroll wheel เนี่ยมันแบบว่าอยู่ใกล้ๆนิ้วเวลาแบบมันเลื่อนง่ายนะถ้าเทียบกับ สอง ตัวเนี้ยอย่าง ตัว G Pro กับ Sora เนี่ยเห็นไหมนิ้วผมไปได้เลยอัตโนมัติ แต่ว่าในส่วนของ ตัว อาร์ วัน เนี่ยผมเพราะว่าเนี่ยเห็นปะผมเลื่อนปุ๊บนิ้วผมจะมาสุดตรงเนี้ย เวลาเลื่อนมันแบบมันไม่ค่อยชินเพราะปกติผมจะเป็นคนที่ชอบให้นิ้วอ่ะมาอยู่ประมาณตรงกลางตรงนี้ตรงกลาง scroll wheel แล้วค่อยเลื่อน ถ้าแบบมาแบบฟึบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเลื่อนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ สำหรับผมนะครับ แต่โดยรวมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าหลังจากใช้งานไปเรื่อยๆก็เริ่มชินนะครับผม ส่วนเมาส์สี่เมาส์ห้าอันนี้ไม่ค่อยชอบ ตรงที่ว่ามัน มันราบไปกับตัวเมาส์เลยนะ มันไม่มีความนูนขึ้นมารับนิ้วโป้งผมเลยอะ เวลาจะกดใช้ก็ต้องแบบขยับขึ้นมากดอย่างเงี้ยแต่ ปกติเวลาเล่น Valo ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว จะใช้ก็ต่อเมื่อแบบ เราเล่นตัวที่ มันแบบว่าต้องใช้ความพลิ้วหน่อยอย่าง Jett หรือแรดอะไรพวกนี้ที่มันแบบสามารถที่จะเอาเมาส์พวกนี้มาตั้งเป็น ตัว คีย์ลัดเสริมสำหรับการกด skill เนาะก็ ส่วนตัวก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ สอง ตัวนี้ก็คือ Sora กับ Logitech เนาะ ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าโดยส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตรงนี้ แต่ว่าแค่ จะไม่ค่อยได้กดใช้สักเท่าไหร่ เพราะว่าปุ่มมันเรียบไปเลยนะครับ โอเค ในส่วนของ อ่าส่วนสุดท้ายและส่วนของ feet feet เมาส์เป็น feet แบบ พี ที เอฟ อี เนาะก็ แรกๆที่ได้มาก็ ไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องแบบปรับตัวอะไรเยอะเพราะว่าปกติผมก็ใช้ Solus ที่เป็น feet พี ที เอฟ อี อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ให้ feel control กึ่ง speed นะเป็นแบบกลางๆนะครับไม่ได้แย่ ก็บวกกับน้ำหนักเมาส์ตัวนี้ที่ห้าสิบเก้ากรัมบวกลบสามกรัมเนาะ ก็ถือว่าโอเคกำลังดีไม่ได้แย่ครับ โอเค อันนี้ในส่วนของ อ่าการ ออกความคิดเห็นส่วนตัวนั้นเดี๋ยวผมจะ ลองให้ดูในส่วนของการยิง aim ใน Valo แล้วกันนะครับเพราะว่า บางคนอาจจะ ยังคิดหนักอยู่ว่าจะซื้อดีไหมเพราะว่าตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เก่าเนาะเมาส์จะหลอนหรือเปล่าราคามันถูกมากเลยเป็นเมาส์จีนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะลอง test กับ ฝึกซ้อมใน Valo แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเกมสักครู่หนึ่ง ลอง ยิงบอทสักหน่อยแล้วกัน โดยโดยรวมถือว่าไม่มีการหลอนหรือ delay เลยนะเพราะว่าคลิกไปก็ ยิงเลยนะครับผม ก็ มันก็จะมีประมาณนี้ละกันสำหรับการ รีวิวหลังการใช้งานจริงนะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวในส่วนต่อไปผมจะสอนวิธีการลง Driver ของเมาส์ตัวนี้แล้วกันเนาะก็คือจะเป็น topic หลักของคลิปนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวสักครู่
A few moments later.
ก่อนอื่นให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่เว็บนี้นะเป็นเว็บของจีนนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับผมหรือทุกคนพิมพ์ไปว่า Attack Shark R one Driver นะครับผมกดเข้าไป นี่มันจะเป็นเว็บอย่างนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ก็เดี๋ยวแปะ description อยู่ใต้ description นะครับผม โอเคเข้ามา เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับก็ให้กดดาวน์โหลดตรงคำว่า อาร์ วัน Mouse Driver นะครับ หลังจากโหลดเสร็จปุ๊บเราจะได้ตัวโฟลเดอร์นี้มา นี่เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้เลยนะครับ วิธีการก็ให้ทุกคนแตกไฟล์ครับ อ่า extract here โอเค เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ อาร์ วัน Driver นั่นเอง กดคลิกเข้าไป มันก็จะแบ่งเป็นตัว zip อีกประมาณ สี่ ไฟล์นะครับผม มันก็จะแบ่งเป็นภาษาเนาะจะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน อันนี้น่าจะเป็นแบบ อ่า พวก อ่า ภาษาจีนแบบผมไม่แน่ใจภาษาอะไร แต่มันน่าจะเป็นภาษาจีนนั่นแหละ อีกอันนึงผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ ถ้าปกติแล้วก็ติดตั้งภาษาอังกฤษเนาะ ก็แตกไฟล์ภาษาอังกฤษนะครับ extract here อ่า จะได้ไฟล์ English เข้ามาแล้ว แล้วก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็นี่ครับ จะเป็นไฟล์ ตัว Driver นะ ก็กดติดตั้งได้ปกติเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมติดตั้งไว้แล้ว ผมจะไม่ขอติดตั้งนะครับผม โอเค ก็ หลักๆก็น่าจะมี ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ การ สอนลง Driver แล้วก็ อธิบาย เล่าประสบการณ์หลังการใช้งาน โอเค ต้องต้องพูดประมาณนี้เนาะนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ที่จริงคลิปช่องผมมันก็ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ feeling อ่ะ ถ้ามีของอยากรีวิวก็จะเอามารีวิวนะครับผม ถ้าสนใจของตัวไหนก็จะซื้อมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ